สวัสดีครับผมหลี FIVE Club Channel นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ออกทริปนะครับ จะเอาเบาะรถไปเสริมเจลหน่อยครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่เจ็บก้นกบมากนะฮะ นี่ผมสั่งแผ่นเจลมาจาก Shopee นะฮะ2 นิ้ว ราคาก็ไม่กี่ร้อยครับ ผมก็มาทำที่ร้าน หนึ่ง นนทบุรีนะครับ ที่เขาคิด600นะฮะ ได้พอกลับบ้านนะ600 บาทครับค่าบริการ ทำโอเคเลย อันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับ เสร็จแล้วนะฮะ พี่เขาเซาะเบาะเสร็จปุ๊บก็เอาเจลไปวางรอง แล้วก็เอาฟองน้ำรองชั้นหนึ่งนะครับผม เบาะค่อนข้างหนักขึ้นนะครับ แล้วก็แน่น แต่ไม่เคยลองขี่นะเดี๋ยวไปลองเทสดูว่ามันจะดีไหม แล้วมันจะหายปวดได้บ้างไหมฮะ ดูครับ แน่นขึ้นเยอะ ขี่น่าจะสบายขึ้นเยอะนะฮะ เพราะอันเก่ามันค่อนข้างจะบุบลงไปเยอะฮะ โอเคครับ ถ้าไงชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม ไปครับ